สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปอนพาเพื่อนมาเที่ยว Independence Square นะครับเนาะ ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ วันนี้ก็มีคนมาวิ่งเยอะแยะเลยเห็นไหม ครับ ชื่อ บังกูนานซูตานนะครับเป็นบังกูนานซูตานอับดุลลาซาเมตเนาะ ที่จริงนะครับ ก็เป็นเหมือนจุดท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งลานอเนกประสงค์ แต่สนามหญ้าปิดนะครับ ไม่ได้ล้อมรั้ว เห็นไหม วันนี้ถนนปิดให้เดินแล้วก็เดินดีกว่าเนาะ <coughs> มีมหกรรมวิ่งกัน เห็นไหมเอ่ย คนเยอะเลยนี้ สวยๆนี่ปอนมารอบสองแล้วนะครับ นี่ มัสยิดสุลต่าน คนก็จะเยอะๆหน่อยๆเนาะนี่ ไปเดี๋ยวปอนเข้าไปถ่ายด้านโน้นให้นะครับ นี่ มันก็คือมัสยิดนั่นนะครับจาแบงฟินิชอะไรอย่างนี้เนาะ เปล่า สวยๆเลย <laughs> ไปเดินเที่ยวกันต่อเนาะ แบบเหงาๆ นะครับ นี่คนก็ ยังเยอะอยู่เยอะอยู่แต่อากาศไม่ค่อยถ้า เป็นร้อนชื้นนะครับอากาศ เนาะ วันนี้ปิดให้เดินกันจ้า ไหนๆก็สวย <coughs> โอเคสำหรับทริปเที่ยว <laughs> มาจูนตามานอะไรไม่รู้สักอย่าง ที่กัวลาลัมเปอร์ปอนก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้าไงปอนพาไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย